แบบบอกว่าเผ็ด
วันนี้นะครับเราจะมากินข้าวกับไอเฟลกับไอเอลนะครับวันนี้เรากิน ข้าวผัดปูร้าน ข้าวผัดปู
น้องบอกเผ็ดมันไม่ใจไอ้ไอ้
เมืองทองเมืองทอง เบาๆหน่อยเนี่ยคนเขาดูกันอยู่อ่านะครับ ข้าวผัดปูเมืองทองนะครับวันนี้อร่อยไหม
หนูเล่นดนตรีให้ฟัง
อร่อยไหมครับ นี่ แม่ดูอยู่นะเนี่ย ไอเอลนี่กินอะไรครับกินข้าวผัดปูกับแตงกวาแล้วไอเฟลอ่ะ ข้าวผัดปู
อืม ข้าวผัดปู
อย่างเดียวแล้วก็จะกินนี่นะครับจะกินสุกี้แห้งครับอ่ะพอให้กุ้ง อ่ะ
ทำไมทำไมทำไมอันหนึ่งกินบุ้งเส้นไม่เป็นอ่ะ
อันนี้นะครับมีน้ำจิ้มของสุกี้แห้งนะครับ
น้องเนี่ยกินเผ็ดเผ็ด
แต่ว่าเด็กเองเด็กเด็กน่าจะกินไม่ได้เผ็ดแต่ไอเฟลเขากำลังหัดกินเผ็ดอยู่ เขากินเผ็ดได้ไหมครับ เริ่มได้ใช่ไหม
มันเอ๊ะมันไม่อยากแบบอะไรทำไมทำไมเราไม่อยากใส่น้ำจิ้มเลยอ่ะ
อ่ะพอให้กุ้งแล้วก็ให้น้ำจิ้มไปหน่อยนิดนึง นะฮะ
ไม่ไปไหน
เดี๋ยวเราดูซิว่าวันนี้เรากินเนี่ยเราจะใช้เวลาในการกินเนี่ยกี่นาที ถึงจะกินหมด กินแข่งกันถูกไหม อันนี้มีวุ้นเส้นนะครับใครอยากกินวุ้นเส้น เอ้ยไม่เอล
ไม่เอาเอง
เอลไม่เอาเอลบอกเผ็ดนะครับ ให้เฟลดีกว่าอ่าวุ้นเส้นของซุกี้แห้ง ทีนี้ไอเฟลกินเผ็ดได้แล้วไอเฟลอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้รู้รู้ตัวไหม
ไม่รู้
ไอเฟลเกิดวันที่ยี่สิบสาม พฤศจิกาสองห้าห้าแปดอายุ
แต่อะไรบางอย่าง
อายุเท่าไหร่วะ อายุหกยังอ่ะ จะหกแล้วห้าจะหกแล้วครับ ใช่ไหมพฤศจิกานี่ก็หกขวบตอนนี้ห้าขวบกว่าๆนะครับ เริ่มกินเผ็ดได้แล้วอย่าใช้มือสิลูกใช้ส้อมก็ได้เนี่ย
แต่กลับไปโควิดแล้วแต่ว่าพี่ไม่กลัวโควิดนะ
ถ้าเราก็ถ้าเราอยู่บ้านเราก็ไม่มีโควิดไงถ้าเราไปที่อื่นเราก็มีโควิด น้องไปไหนน้องมากินให้หมดเร็ว มานั่งก่อน
ทำไมน้องถึงกินเผ็ดไม่ได้อ่ะ
น้องเขาอายุสามขวบเขาเลยยังกินเผ็ดไม่ได้แต่เราอ่ะ จะหกขวบเรากินเผ็ดได้อะก็ใส่น้ำจิ้มให้นิดหน่อย อืม วันนี้เราอยู่กันสามคนนะครับเพราะว่าแม่ไปไหน
ไปทำงาน
ไม่ใช่
ไปหากู
เออแม่พาคงไปหาหมอ
ถ้าเรียนมีตาเดียวอย่าแกล้งมีตาเดียว
ไม่ใช่ตาเดียวมีสองตา
หนูเห็นว่าหนูทำไมมีตา เดียว
อืมเอากินให้หมดแล้วเนี่ยสองคนนี้ใครจะกินหมดก่อน
ตอนนี้หนูมีตาเดียว
ใครจะกินหมดก่อนครับ
ค่ะตอนนี้หนูมีตาเดียว
ดูแล้วน่าจะเป็นไอเฟลนะครับที่กินหมดก่อน ไอเอล สู้ๆเร็วกินหมดไหม
หนูไม่มีจมูก
น้องเหลืออีกตั้งเยอะนะ
น้องเหลือต้องเยอะนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ในจานเต็มเลย น้องสู้หน่อยเร็ว
เอ๊ะโช
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราไปเดินเล่นกัน
โอ้มีแดกนะ
เอ๊ะ
เดินเล่นกินขนมกันไหม
มันมีแดกโช
อืม อืม ตอนนี้ไอเฟลจะหมดแล้วนะครับ แต่ไอเอลนี่รู้สึกว่ายังได้ไม่กี่คำเองเอลเนี่ยฮะ ใช้ช้อนเลยลูกช้อน เดี๋ยวเติมน้ำให้ไหมครับ
น้ำน้ำห้า
ไปเนี่ยน้ำเยอะไหม เนี่ยอ๋อน้ำยังมีอยู่เลย ไอเฟลจะหมดแล้วนะเอล อ่า มา
หนูกินหาง
ผ่านไปกี่นาทีเนี่ยสามนาทีแล้วนะ จะกินหมดตอนไหนเนี่ยครับ วันนี้กินข้าวอะไรข้าวผัดปูเมืองทอง ปูกินหมดยังครับมีปูไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี
หมดไปแล้วเหรอ
มีแต่ข้าว
มีข้าวแล้วปูกินหมดแล้วเอาเหลือไม่กี่คำเองจะหมดแล้ว ไอเอลชอบกินอะไรแครอทเหรอ
ก็เก็บกินกับกับกิน
เป็นกระต่ายหรือเปล่าเนี่ย
กับปุ้ง
เอฟเป็นกระต่ายหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ก็ถามชอบกินแครอท
ใช่ เป็นกาแฟ
ไอเอลทำงานจะหกแล้วลูกกินใช้ช้อนดี
เหมือนเอาตัวไอ้ไอ้เป็นกาแฟ
แล้วแบบเนี้ย
กินเสร็จก่อนแล้วค่อยไปเล่น อืม กินเสร็จก่อนแล้วค่อยไปเล่น
เอาอีกแบบเราไปดูไปพี่บาไปนะนะ
พอแล้ววันนี้เราดูทีวีเยอะแล้วเดี๋ยวแม่แม่จะว่าเราเข้าใจไหม เราอะดูทีวีแค่แต่น้อยพอ
แต่แม่ยังไม่มา
หืม แม่ยังไม่มาก็รู้แล้วแต่ว่าเราก็ต้อง ทำตามที่แม่สั่งไว้สิว่าแม่บอกว่าให้ดูน้อยๆดูทีวีน้อยๆเออ
เป็นดูยา หนูเป็นดูยา
แล้วก็ทำกิจกรรมอื่นกัน
หนูเป็น
ทำอะไร
ดูยา
ก็เล่นในที่อื่นกันไหมเล่นที่อื่นกัน
หนูเป็นดูยา
ก็รู้ดอกก็ต้องกินให้หมดสิไม่งั้นตัวเล็กนะ หืม
ก็บอกเลย
หืม ใกล้หมดแล้วเออเยี่ยมมาก
แล้วน้องอ่ะ
น้องยังเลยน้องอ่ะ อืม วันนี้เราวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ สี่กันยายนสองห้าหกสี่นะครับเราจะบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ว่า ไอเฟลอายุ ห้าปี ห้าปีกับ สิบเดือน ห้าปีสิบเดือนส่วนไอเอลอายุ ไอเอลเกิดวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกหนึ่งปีนี้หกสี่ หก
เนี่ยก็บอกแล้วค่ะ
สี่ ลบหกหนึ่งเหลือสาม
เราก็บอกแล้ว
อ่าไอเอลอายุสามขวบกับ สามขวบกับหกเดือน
พี่มาเรากินเสร็จแล้วค่ะ
เยี่ยมอยู่ยังไม่หมดเลยลูกเอาให้หมดเอาให้เกลี้ยง
คุณอาชาวนาแบบบุกข้าวเหรอคะ
นี่นี่เนี่ยจะหมดแล้วนะ
เราแบบบุกข้าวเหรอ
ใช่เราต้องเรากินนะเราต้อง อยากกินให้เหลือเพราะว่า เงินทองหายาก เข้าใจไหมครับ พ่อแม่ต้องไปทำงานมานะถึงจะมีตังค์ซื้อข้าวให้หนูกินอ่ะ นะเราจะไปเอาจากไหนได้ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่เอาตังค์เขาไปซื้อ ไปขอเขาจะให้กินไหมล่ะ เอานี่อีกสองคำไอเอลอีกสองไอเฟลอีกสองคำ อ่าส่วนไอเอลนี่เหลือเยอะเลยเดี๋ยวพ่อ ทำให้ อ่า